ไปเที่ยว Fortune Town ฉบับคนไม่มีแฟน ฉันไม่อยากมีหรอก ฉันชอบเล่นคนเดียวเท่านั้น จำไว้ Good morning ตื่นมาก็เป๊ะเลย แต่งตัวชิลๆ เช็คหน้าเช็คผมก่อนออก โอเค ปัง นั่งวินไปต่อ เอ็ม อาร์ ที ดีกว่า
เออลมเย็นเออร้อนอย่างกับนรก
จากนั้นก็ไปลงสถานีพระรามเก้า ก็จะถึงหน้า Fortune Town พอดีเลย เดินทางง่ายมากๆ ถึงแล้วเย่เย่เข้าไปข้างในห้างกันเถอะ โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำๆ เด้งเด้งนะเด้งเด้งไปข้างหน้า
งามงามงาม
โอ้ย น่ากิน
เฮ้ยผู้ร้ายมันหายไปไหนหมดวะเฮ้ยมันบ้าปะวะเนี่ย
ขึ้นไปชั้นข้างบนดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยผี ตกใจหมดใจจะวาย เฮ้ย สัตว์โลกน่ารัก ฉันรักน้ำรักปลารักซากุระ น้องกิ้งก่า
มาเอาแล
น้องปีเตอร์แรบบิท มีถั่วไหม น้องแมงมุมขยุ่มหลังคา แมงมุมลายตัวนั้น ฉันเห็นมันสมสารเหลือทน
สงสัยจะโสดจนอ๋อง
ไปโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างดีกว่า วิ่งไปเลยอะจุ้ย โอ้โห มันคืออีหยัง ทำได้อย่างไรกันนี่ เอิมว่างพอดีช่วยเขาถูพื้นหน่อยละกัน
ทำดีมากแต่ไม่ให้ค่าจ้างนะ
อุ้ย นี่มันเครื่องอะไร ลองเปิดสวิตช์สิ อุ้ย ล้อเล่น ก๊อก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 สวัสดีจ้าอืมทำไมไม่เปิดอะก๊อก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 อืมจะเปิดไม่เปิด ไม่มีเสียงตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียก อืมอุ้ยก๊อกก๊อกก๊อกจะเปิดไม่เปิด อุ้ย อารมณ์เสีย เปิดเองก็ได้ ศูนย์แปดสอง หนึ่งเก้าหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง เออ ก็มีปัญญาเปิดเองนี่
เสียงนกกรงหัวจุกมันริก จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวดเสียงเด็ดอยากเป็นเจ้าของ ถ้าได้มาเลี้ยงฟังเสียงที่น้ำชายคลองเมื่อยามว่าเวมนมองฟังเสียงนกร้องชาติผมบายใจ
ถ่าย TikTok GOOVE รีวิวกัน
จอกวิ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 กจอกจอกวิกกุลีตีแกวด
เหนื่อย
แควดเสียงร้องสดใส
เออ เหนื่อยแล้ว หิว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 โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ได้ฟังทุกวัน
กูต้องการอาหารอุ้ยอุ้ยน่ากินมาก
นั่งฟังตำปรือให้ได้
ทาน
อิทาดากิมัส
ทานแล้วนะคะ มาคนเดียวก็กินให้มันท้องแตกตายกันไปเลย
อร่อย โออิชิ
อิ่มท้องแล้วก็หลับดีรออะไรไม่มีสาระอะไรเลย
อุ้ย
นี่แหละ คนโสดๆเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละ